รถไฟมาแล้ว ซื้อหวยนะครับพรุ่งนี้นะครับเล่นขั้นเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปงมงายเยอะนะครับแต่ก็ให้แกบอกว่า773นะครับ
เรื่องมันได้
นี่นะ โอ้ มาชบมาชั่วเลยแสรกีนี่เนาะ
เราคำขึ้นคือนำ
เคยสนามมวย นี่นะครับมาดูตะเงาะไถนาอีกแล้วนี่เพิ่งเอาคันไถลง แล้วก็คราดต่อ
อยาก
นี่แหละที่ผมบอกว่าแกไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนนะครับนี่
ไปดู ใน ผมรักพักพิงบนกองฟาง
เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จตารุยมันไงเหรอนี่
โดดน้ำดับร้อนห้วยข้างทาง กินไก่อบฟางกับ
ความดอลรวย
อยากกินกับข้าว
พูดปรำไง
แม่ ลาบเป็ดแซ่บ
เพิ่งเกี่ยวเสร็จได้
ข้าว
อาทิตย์หนึ่งนะครับ
หมกฮวกต้มปลา
มาไถต่ออีก
ยาว
น้องดำโอ้ยนี่
อีสานบ้านเฮา
ฮะ
นั่งจ้า
ทำตะซะปลูกแตงกวานะครับนี่ ไถนาแล้วก็วันนี้คราดนะครับนี่อันนี้ยูนมันไงเหรอนี่ อันนี้นะ จะรุยเลยกับจูเลย
เออ
โอ้ ขนาดควานเมียรถไทยมันตัวหนบจูแล้วนี่ตานะ
คิดถึงมอไซ
แดง ฮะ
ค์คันแรง อาสีแดงของคุณตา
อยู่เว้ย อ๋อเวลา
ขับเลาะเล่นชมทุ่งนา
ตอนเกี่ยวเสร็จนี่เขา มาหอบเอาฟางไปหมดเพราะมันติดถนนครับตรงนี้
หาปูหาปลาอยู่บ้านเรา
แกก็เลยไม่มีฟาง
ผู้บ่าวขาเลาะเพลงเพราะกราว
แกเลยเผาง่ายอยู่ครับเผาเฉพาะไอ้ซังนิดๆนะครับ
จากบ้านนาเรามาแสนไกลฝากความ
แล้วก็ไถต่อเลย ไถเสร็จกำลังคราดนะครับจะปลูกแตงกวา
กับเพลงแบบไทย
อีก เดือนหนึ่งก็คงได้กินอีกนะตาเนาะ
บ้านเรา เด้อ
บ้านลูกอ่อนใจเกินลงบ้าน
นาง
ระปูกี้เนาะ
เด้อ
บ้านได้ลูกโล
เนียง
สนามลังระปูกี้แพร่ละออลัง
ชีวิตก็เป็นเหมือนบทละคร
หนอมือก็ใบน้องเลิงไงหนู โจเกลือตู้แจเวียมตื้อด้วยนี่
มีทุกข์สุขร้อนและเย็น
โอ้มันเดือดใจโอ้ย
จนรวยเลวดีไมุ่เห็นแต่ทุกคนต้องเล่นเรื่องเดียวกัน
ต มอ้อยพอด ฮะ
แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมั่น
เลย ก็ ฮะ
ไม่ลืมเลือนตัวตนสักวันจะโอบกอดความฝัน
ทาล น้องเสรนรัวติ่งเมียนเลย
กลับบ้านนาเรา
ได้โฆษณาอ้อยจ้ะ ให้ส่งมาให้ด้วย ใครมีส่งมาให้ด้วยใช่ไหม โอเคครับ นี่นะครับพี่น้องผู้ชมนะครับใครที่ชมอยู่ทาง YouTube หรือทางไหนช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับผมโพสต์ลงไปในเพจด้วยใน YouTube ด้วยนะครับ
คิดถึงมอไซค์คัน
นี่นะครับเขาเรียกว่าผาน
แดง อาสีสีแดง
คันไถนะครับ
ตาเคยขับเลาะเล่นชมทุ่งนา
ซึ่ง ตอนนี้ของตานี่แก
หาปูหาปลาอยู่บ้านเรา
ปลายมันหักแล้วนะครับนี่ จะบอกว่าไถจะไม่เข้าแล้ว
บ่าวหาเลาะหนุ่มเสาะกราว
แกหาซื้อแถวสุรินทร์นี่ไม่มี
จากบ้านนาเรามาแสนไกล
เนี่ยนะครับ สมัยก่อนผานไอตัวผานนี้นะครับมันจะแยกออกแต่ตอนนี้มันติดกันเลยนะครับก็มีติดกันเลย
ฝากความคิดถึงส่งไป กับเพลงแบบไทยบ้าน
ก็แบบไหนก็ได้นะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครเจอที่ไหนนะครับ ซื้อแล้วก็ส่งมาให้แกด้วยนะครับส่งมานะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเอาเป็นว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับหรือส่งมาที่ผมก็ได้นะครับ
ชีวิตก็เป็นเหมือนบทละคร
ผานคันไถแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
มีทุกข์สุขร้อน
ส่งมาที่เดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ไปให้นะครับถ้า
และเย็น จนรวยเลวดีมี
ใครเจอที่ไหนก็ซื้อแล้วก็ส่งมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยว
แต่ทุกคนต้องเล่น เรื่องเดียวกัน
จะ
แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมัน
เก็บเงินปลายทางหรือจะให้โอนยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยติดต่อมานะครับ ตาแกบอกว่าหาซื้อแถวนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ไม่ลืมเลือนตัวตนสักวันจะโอบกอดควา
ช่วยๆหน่อยนะครับแก ต้องการจะอนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์การไถ
มฝัน กลับบ้านนา
นาแบบโบราณนะครับไถใช้ควาย
กลับบ้านนา
นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ
เรา
ของวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ
กลับบ้านของ เรา
คุณตาเงาะนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแกก็ไถแล้วนะครับโดยใช้ควาย ไถนานะครับไถ คราดแล้วกำลังจะปลูกแตงกวานะครับ เดี๋ยวประมาณอีกเดือนกว่าๆก็คงได้กินนะครับ รถไฟมาแล้ว มันบ้าพจูติดมารับไว้ท่ะ ตามเลย
ยานะเออ จูดยา
หยุดยา รถไทยก็ไม่ยอมเปรอ
นาโตยอมเจ็ด
<laughs> เปรอตัวเวียนออกมันศักดิ์สิทธิ์มัน
สีก้นคือเธอโอยนำที่ตัดเด็ก
ฮะ
มันชื่อโอยตัด
แหน่มือตะตุโกนติด
สีที่ท้าที่ ជួលក៏
เคยโม
អេគឺតាម
อ๋อนี่ลองด่าเฮ้ยหรือเรือคือเรือติด ฮะ เรือมารอบติด อ๋อนี่เรือยันอ๋อเรือกัดโตกัดโม จนนี่พลือบัดตัวนี่บัดรุจูจอลิ ฮะ สเน่สเน่สเน่โวยสเน่ปจูจอล ฮะ อันนี้เนาะ อ๋อ นี่แกคราดตามแนวไถนาเสร็จแล้วแกจะคราดตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
การให้ ดินมันแตก
คลายให้ดินมันแตก ให้มันเสมอ
จะเอาเลย
ฮะ
แต่แค่นี้จะเอาเลย
แตกแค่นี้แล้วก็ขุดปลูกเลย เดี๋ยวปลูกแตงกวานะครับ เฮ้ยต้องดำไงนะอย่างไงเศร้า
ประมาณ
หนอ โยจีประมาณไงรุย ใส่มันเศร้าสนาม บอกว่าเดี๋ยวแกจะขุดปลูกแล้วนะครับแต่ว่า ปีนี้แรงหมดเยอะแล้ว75แล้วนะครับ แกบอกว่าคงจะอีกหลายวันได้ปลูก ไปเรื่อยๆ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่หยุด ทำไปเรื่อยจริงๆตะเงาะนี่ กี่จีรวงอยู่เลย น้องก้อยน้องโอยเวียจีโตกลอาเลยตะเนี่ย
ปะระเบียบดำ
นี่ตามตะซะเนาะ กี่ดะตรึงไงต่อไม่ได้
จุกดะเลย
ตรึปุงก็ตาปุงตาดอกกี่ดะเลย
แล้วก็คือ
ก็ดะตุมุนุก็รวยเนาะ ครับก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรนะครับวันนี้ก็เห็นตาแกไถนาอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยมาถ่ายให้ดูอีก ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะครับซึ่ง ก็หาดูได้ยากนะครับพูดถึงนะแต่ถ้าคนดูช่องของผมก็จะเห็นบ่อยๆนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคุณตานะครับวัย75 ปีนะครับชายชราผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านหนองเต็งใหญ่นะครับ นายวิทิตนวลใสนะครับแกก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า จะได้ดูอีกนานเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ตราบใดที่แกยังอยู่และแกก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆผมก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เห็นภาพเห็นความเคลื่อนไหวของคุณตาว่าคุณตายังเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังใช้ชีวิตแบบเหมือนเดิม นะครับตอนนี้เกี่ยวข้าวเสร็จหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แกเกี่ยวเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่จริงๆอ่ะแกเกี่ยวเสร็จประมาณสัก3 วันแกก็เริ่มไถแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ ผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนนี้แกก็ได้คลาดแล้วเดี๋ยวอีกก็ 2-3 วันแกก็คงได้ปลูกนะครับแกจะปลูกแตงกวาตรงนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับก็คือความขยันของคุณตาแล้วก็ วิถีชีวิตของคุณตานะครับที่อยู่กับทุ่งนาตรงนี้นามาไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วนะครับ แกก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ถ้าคนนั่งรถไฟผ่านเส้นนี้นะครับ เส้นทางสายกรุงเทพอุบลผ่านหนองเต็งนะครับ เลยสถานีหนองเต็งมาประมาณสัก 400-500 เมตรก็จะเห็นทุ่งนาตรงนี้ถ้าวันไหนโชคดีก็จะเห็นตาไถนานะครับ ผู้ชม ก็ ท่านใดที่อยากจะมาชมก็มาชมช่องผมนะครับแล้วก็ ช่วยกด Subscribe <laughs> ช่วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าป่านนี้นะครับผ่านมาแล้วปีกว่านะครับก็ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับYouTube นะครับผมก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืม ให้กำลังใจนะครับโดยการชมกันเยอะๆนะครับจะได้ยอดวิวเยอะๆนะครับจะได้ผ่านเกณฑ์ไวๆนะครับ หวังว่าคราวนี้นะครับคงจะได้ให้ผ่านแน่นอนเพราะว่าผู้ติดตามนั้นผ่านมานานแล้ว ผู้ติดตามก็ 7,000 กว่าจะ 8,000 แล้วนะครับผู้ชมก็ เป็นกำลังใจให้เยอะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กับลุงเยือแล้วก็ตาเงาะนะครับมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยนะครับ
อยากกลับไปอยู่ที่ไหน
ถูกหวยนะครับในวันพรุ่งนี้หวยจะออกแล้วนะครับ
กลับพักพิงบนกองฟาง
ก็ถูกหวยกันทุกคนนะครับ
โดดน้ำดับร้อนห้วยข้างทาง
อย่าลืมนะครับ
กินไก่
<laughs> โอ้ยเลยโอ้ยตา
ฟางกับเพื่อน
โอ้ยเลยโอ้ยเบอร์เอง
อยากกินกับข้าวฝีมือ
ก็ เลยจัน
ฮะ
แม่
ก็เลยจันอยู่ช่วยไว้
ลาบเป็ดแซ่บแท้แกล้มเหล้า
เนี่ยน้องเจ๊แดงเกินเลยอุ้ย
หมกหัว
จันเจ็ด
จันกระเจ็ด
ต้มปลาคอ
ช่วยเจ็ด
เจ้า <laughs> ก็ใบดู
ใหญ่ยา อีสานบ้านเฮาเขาเอิ้น
ใบ <laughs> อ้าว
นางเดือ
ซื้อหวยนะครับพรุ่งนี้นะครับเล่นขั้นเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปงมงายเยอะนะครับแต่ก็ให้แกบอกว่า773นะครับ <laughs> ลองดูนะครับคนละบาท2 บาทนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับเดี๋ยวไม่ถูกแล้วก็จะยุ่งนะครับ
ไซค์คัน
ครับ
อาจ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
แดงของคุณตา
ผู้ชมที่ชมอยู่ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ
ขับเลาะเล่นชมทุ่งนา
ใคร
หาปูหาปลาอยู่บ้านเรา
เห็น ผานคันไถนะครับผานคันไถแบบโบราณแบบนี้นะครับ
ผู้บ่าวขาเลาะ หนุ่มเพราะกล้าว
อย่าลืมซื้อแล้วก็ฝากส่งมาให้ผมด้วยนะครับ
จากบ้านนาเรามาแสนไกล
ส่งมาให้ตาด้วยเพราะว่าตาแกบอกว่าอันนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้ว
ฝากความคิดถึงส่งไป กับเพลงแบบไทย
นะครับเพราะแกหาซื้อแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ตรงนี้ครับแถวตลาดใกล้ๆเนี่ยมันไม่มีนะครับ
บ้านเรา เด้อ นะ
ท่านใดพบเจอที่ไหนก็ซื้อแล้วก็ติดต่อผมมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะที่อยู่ไว้ให้หรือว่าติดต่อมา
เนียงเน
คอมเมนต์มาก็ได้นะครับเป็นคอมเมนต์ที่ใต้คลิปมานะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับ
ชีวิตก็เป็นเหมือนบทละครมีทุกข์สุขร้อนและเย็น
ขอขอบคุณมากนะครับ หวังว่าคงจะได้ผานใหม่เร็วๆนี้นะครับตา
จนรวยเลวดีมีเห็นแต่ทุกคนต้องเล่นเรื่องเดียวกัน แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมัน ไม่ลืมเลือนตัวตนสักวันจะโอบกอดความฝัน กลับบ้านนาเรา ดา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  คิดถึงมอไซค์คันแรงอาสีสีแดงของคุณตา